สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะมารอรถ อี วี นะครับรถ อี วี แหม่เมื่อกี้เห็นรถดีเซลรางมาจากฝั่งหัวลำโพงครับน่าจะจอดรอทางอยู่ รอให้ อี วี นั้นไปก่อนครับรถ อี วี ทดสอบลากตู้โดยสาร เจ อาร์ นะครับไป ไปแค่หัวตะเข้เมื่อเช้าไม่ได้ไปนะครับลืมลืมว่าเขามีเดินขบวนนี้ด้วย ขณะนี้เสียงสัญญาณนั้นดังขึ้นแล้วครับผมยืนอยู่ที่จุดตัดถนนพระรามหก จุดนี้ก็เป็นถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับที่มีการ ฝ่าฝืนสัญญาณเครื่องกั้นกันเยอะนะฮะเปิดหวีดมาแล้วครับ ผ่านชุมชนบุญร่มไทรมา เอานี่ไม่รอแล้วครับไปก่อนเสียงสัญญาณดังแต่เครื่องกั้นไม่ยอมลง ก็ เมื่อดังแล้วแต่ไม่ลง รถก็ต้องวิ่งไปกันต่อแล้วครับ อ้าว เงียบ รอจังหวะอยู่แล้วครับสำหรับรถขบวนทดสอบรถ อี วี ก็ยังจอดรอทางอยู่ มีรถพยาบาล ผ่านไปก่อนครับ แล้วนี่ฮะรถรอเลี้ยวกลับ แต่ไม่เลี้ยวสักที อ้าวเห็นรอทางอยู่ <laughs> เหมือนว่าจะเลี้ยวกลับไม่ไปสักทีครับ สัญญาณ เสียงนั้นเงียบไปแล้ว เหลือแต่แสงไฟกระพริบอยู่ ไม่รู้ว่า รอทางอะไรนะฮะ ไฟวับวาบ ยังส่งสัญญาณกันอยู่ แต่ไม่มีเสียงแล้ว ขณะนี้ก็รอ ก็จะมีรถข้ามทางกันปกตินะเพราะว่า เครื่องกั้นไม่ยอมลงรถก็ต้องผ่านกันไปแบบนี้แหละ แต่เมื่อกี้ผมอยู่ที่ยมราชนะผมเห็นขบวนสามแปดเก้านะออกมา น่าจะ รอทางอยู่ที่ยมราชอยู่ ต้องรอให้ทางนั้นเปิดทางก่อนแล้วครับ สำหรับจุดนี้ก็ เครื่องกั้นยังไม่ลงเหมือนเดิม สัญญาณก็ยัง วิบวับวิบวับนะรถที่ใช้ทางเลี้ยวข้ามทางกันไปมา มีคนไปรออยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับคาดว่ารถ อี วี คันนี้จะทดสอบเดินทางไปถึง ชุมทางฉะเชิงเทรา แต่แล้วเขาไปจอดแค่หัวตะเข้ครับแล้วก็กลับรถกลับมาเลย ไปไม่ถึงฉะเชิงเทรานะก็มีคนที่นั่นรอกันฟรีไปเลย ดูเหมือนว่าจะรอทางอะไรสักอย่าง รถ อี วี นี่ก็ สัปดาห์ที่แล้วนะครับเพิ่งจะไปทดสอบ ลากรถไฟไทยทำไปให้ชมที่พระจอมเกล้านะฮะ สัปดาห์นี้ก็มาอีกแล้ว ออกทดสอบลากรถ เจ อาร์ West ไปที่ ชุมทางฉะเชิงเทรานะฮะกำหนดการแต่ว่าไปไม่ถึงไม่รู้ว่ารถมีปัญหาอะไร แล้วนี่ก็จอดนิ่งแล้วครับก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรเหมือนกัน แล้วทางตรงนี้นะครับขบวน สามแปดเก้านะฮะออกมาแล้วนะครับอยู่ที่ยมราชอยู่ ก็คงจะเสียเวลาเพิ่มแล้วครับเพราะว่าอันนี้ก็ขวางทางอันนั้นก็จะมาอันนี้ก็จะไป ยืนรอฝั่งนู้นไม่ไหวครับต้องเดินมาชมริ้วขบวนเต็มๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ้ามีสัญญาณดังแล้วค่อยวิ่งตามไปถ่ายตอนเข้าข้ามจุดตัดถนนพระรามหกนะฮะ นี่ก็เป็นรถ อี วี รถไฟฟ้านะครับความร่วมมือของหลายหน่วยงาน สร้างขึ้นมาทดสอบวิ่งไปหลายที่หลายทางนะครับลากรถสินค้าแล้วก็ไปโคราชด้วย เดินมาตากแดดมาไกลมา จอดเป็นริ้วสวยงามครับแหมมีต้นไม้ขึ้น บังนิดหน่อย ก็ใช้ตู้ เจ อาร์ ครับสี่ตู้เสียงสัญญาณดังขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเราไปรอที่จุดตัด ต้องวิ่งมานะครับสัญญาณดังขึ้นเครื่องกั้นลงเรียบร้อย โอ้เสียงหวีดดังมากครับ ไม่มีใครฝ่าแล้วนะฮะ นี่เป็นขบวนทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ของรถ อี วี นะมีความเคลื่อนไหวอยู่บ้างแล้ว ตู้สุดท้ายเป็น ตู้บฟกนะครับโบกี้ไฟฟ้ากำลัง แล้วก็จะไปเข้าหัวลำโพงต่อไป ตอนนี้ก็ตามมาที่หัวลำโพงนะ สถานีกรุงเทพรถนั้นเข้ามาถึงแล้วนะครับ ที่รถรอที่ ยมราชนะฮะน่าจะเครื่องกั้นเสียนะครับที่ขับผ่านมา วางมาเราก็เห็น จี เค สี่ศูนย์ห้าศูนย์ กำลังลากลิ้วออกนะครับ ส่วนรถ อี วี ก็จอดอยู่นี่ครับชานชาลาที่ห้า ตู้นี้ก็จะปั่นไฟนะครับดังหน่อย วันนี้รถ อี วี นั้นมาหัวเดียวนะสำหรับตู้ Power car นั้นไม่ได้มาด้วย ที่เป็น Power Bank นะฮะ เขาเรียก Power Bank ของรถ อี วี นะ อันนี้เป็นบนทปสองศูนย์ห้า รถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่สองนะครับ นี่ก็เดินดูก่อนขาเมื่อเช้านี้ผมลืมนะเอาจริงๆคือรู้แล้วแหละว่าจะมีทดสอบอะ แต่พอเช้ามานั้นลืมลืมว่ามี ลืมว่าต้องมาถ่ายด้วย นี่ก็นั่งและนอนชั้นที่สองครับบนทปสองศูนย์สี่ อันนี้เป็นบชทปหนึ่งศูนย์สามเป็นรถปรับอากาศนั่งชั้นที่สอง นั่งอย่างเดียวนะครับไม่มีนอน ก็เป็นตู้ เจ อาร์ West สีแดง สวย เอามาทำเป็นขบวนห้าขบวนหกในช่วง เทศกาลนะครับ เดินทางไปเชียงใหม่ อันนี้บชทปหนึ่งศูนย์เจ็ด รถปรับอากาศนั่งชั้นที่สองเหมือนกัน อันนี้ก็บชทปหนึ่งศูนย์แปด รถปรับอากาศนั่งชั้นที่สองเช่นเดียวกัน ข้างๆตู้ก็จะติดว่า รถจัดเฉพาะ นี่ก็เดินชมกันยาวๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรถ อี วี นะหลายคนก็จะเห็น เยอะแล้ว ก็เป็นความร่วมมือ ซี อาร์ อาร์ ซี Energy Absolute หรือว่า อี เอ นะฮะ ของ อ่า สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า กระทรวงคมนาคม แล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทย ในส่วนของด้านข้างนะครับ ชานชาลาสีก็จะมี คีหะหนึ่งแปดสามนะฮะ จอดอยู่ นี่ก็เป็นรถที่ญี่ปุ่นบริจาคมาให้ให้เรามา แล้วก็ฮือฮามากตอนที่ได้มานะฮะ ส่วนข้างๆนี้เป็น รถโบกี้จัดเฉพาะนะฮะ เป็นรถ เอส อาร์ ที Prestige ข้างหน้านั่นก็จะเป็น รถจักรไอ้น้ำที่มาจัดแสดงโชว์ ที่หัวลำโพง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดาเวนพอร์ตนะฮะ ส่วนรถที่จอดอยู่ก็จะเป็น กรุงเทพกบินทร์บุรี ส่วนนี้ก็คือรถ อี วี ในส่วนของรถทดสอบขบวนนี้นะครับ เสร็จจากนี้แล้วก็คงจะกลับไป บางซื่อนะฮะ ผมก็คงไม่ได้กลับไปด้วย ก็แยกทางกันแหละครับ แล้วนี่ก็คือครั้งแรกนะครับที่รถเข้ามาที่ สถานีกรุงเทพหัวลำโพง คือเข้ามาเมื่อเช้าแล้วล่ะ อันนี้กลับเข้ามาอีกนี่เป็นครั้งที่สองนะฮะ ผมมาถ่ายนี่ครั้งที่สอง ที่รถเข้า คนอื่นถ่ายเมื่อเช้านี่ครั้งแรก เฮ้อ ลืม ลืมไปจนได้ครับ ส่วนนี้เป็นคีหะหนึ่งแปดสามครับ ใครที่คิดถึงอยู่ ยังจอดอยู่ที่หัวลำโพง นี่ก็มองจากมุมไกลๆนะครับ ซูมดูเฉยๆ ดูแล้วตัวรถก็มีมิติที่สวยงามนะ น่าจะลากตู้ เขียวควีนแลนด์อันนี้นะฮะ น่าจะเข้ากันดีเลย เขียวทั้งชุดเลย ส่วนนี้เรายืนข้างๆ ดาเวนพอร์ต ห้าสามเจ็ด อ่า ตอนนี้คุณปู่ จี เค นั้นมาพ่วงขบวนไปแล้วนะครับ นี่กระชากไปแล้วครับ นี่มีรถพิเศษจอดอยู่ แล้วก็นี่ครับ คีหะหนึ่ง แปดสาม นี่ก็เป็น ตู้เสบียงนะครับ เสบียงปรับอากาศด้วย คุณปู่ลากออกไปแล้วครับ เนี่ยฟังเสียงคุณปู่คำรามนี่ กระหึ่ม วันนี้ก็มีหลายคนที่ ล่วงหน้าไปรอที่ฉะเชิงเทรานะครับ ปรากฏว่ารถถึงแค่หัวตะเข้ ก็เป็นเรื่องขบขันกันฮะในหมู่คน ที่ตามดักถ่ายรถไฟ <laughs> ไปฝ่ามาครับไปฟรีโอ้โห บ่นกันยกใหญ่เลย เมื่อรถออกไปแล้วเดี๋ยว อี วี นะก็คงจะตามออกไป สำหรับตู้เปล่านะครับที่ลากออกไป ก็ดันกลับเข้าอีกชานชาลาหนึ่งนะฮะ ชานชาลาสอง ก็ไม่รู้ว่ารถ อี วี นั้นเขาจะออกเลยหรือเปล่า ถอดหัวแล้วครับเสร็จแล้ว ครั้งนี้ก็ถือว่ารถ อี วี นะออกมาโดยไม่ต้องตู้ มีตู้ Power car นะครับพ่วงมาด้วย ไม่รู้ว่าไปถึงแค่หัวตะเข้แล้วแบตจะหมดหรือเปล่าเลยรีบกลับ กลายเป็นว่าไม่ต้องทดสอบไปถึงฉะเชิงเทรา ก็ไม่น่าจะใช้ไฟเยอะขนาดนั้นนะ ตอนนี้รถย้อนกลับมาแล้วครับ หรือว่าจะลาก อี วี กลับหรือเปล่า เสียงนี้ไม่มีใครเกิน น่าจะรอกลับเลยแล้วครับ จอดตรงประแจ จอดนิ่งนะ คุณปู่ จี เค ยังคงจอดนิ่ง
โปรดทราบสถานีเหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีจะได้เวลารถด่วนธรรมดาที่สองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพปลายทางตะพานหิน จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่เจ็ดและออกจากสถานี
รอขบวนสองหนึ่งหนึ่งออกนะ น่าจะสับไป ขณะนี้ได้เวลาของขบวนสองหนึ่งหนึ่ง ออกเดินทางมาแล้วละครับ นั่นแหละครับ ค่อยๆเคลื่อนมาได้หัวรถจากอัลสตอม กรุงเทพ ปลายทางตะพานหินนะ อัลสตอมสี่สี่หนึ่งแปด ปั๊มขบวน ออกจาก สถานีกลางเอ้ยสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ สถานีต่อไปสามเสนแล้วก็ บางซื่อจากนั้นก็ดอนเมือง มีตู้บทพนะครับ บทพห้า บทพห้าโบกี้ชั้นโทหรือว่าโบกี้ชั้นสองมีสัมภาระ คุณปู่นั้นสับเปลี่ยนไปแล้ว ตอนออกนั้นไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ตอนนี้กลับไป อากาศที่นี่ก็ร้อนระอุนะครับ สภาพอากาศ มีลมแต่ว่า พื้นด้านล่างนั้นก็ร้อน ร้อนจัดจัด ได้น้ำอัดลมสักขวดนะสดชื่น ว้า เหมือนตอนนี้เข้าไปพ่วงเอา อีกขบวนหนึ่งนะ ที่จอดอยู่ น่าจะกระบิน เจ้าที่ก็ลงมาพ่วงลงมาเช็คดูนะครับ แหมเสียงไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเลยสำหรับรุ่นนี้ แล้วฟังเพลินซะด้วย มีทั้งป้ายกรุงเทพนครสวรรค์ น่าจะตัดกรุงเทพนครสวรรค์ออกนะครับส่วนป้ายกระบินนั้นเมื่อกี้จอดอยู่นะก็คงจะทิ้งไว้ เอาขบวนนี้เป็นสองศูนย์เจ็ดนะ ริ้วขบวนสองศูนย์เจ็ดเอาไปเข้าอีกชานชาลาหนึ่ง แหมนานๆมาทีครับที่นี่หัวลำโพง เห็นเจ้าหน้าที่กำลังขึ้นรถกันแล้วล่ะครับ ระหว่างนี้ขบวน สองศูนย์เจ็ดนะกำลังเข้ามา ที่ชานชาลาเจ็ด คุณปู่ จี เค นั้นเป็นผู้ลากทำขบวนมา กรุงเทพปลายทางนครสวรรค์ เข้าเทียบชานชาลาเจ็ดนะครับรับผู้โดยสาร เดินทางกรุงเทพ นครสวรรค์ครับ แล้วรถ อี วี ก็เปิดหวีดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มีนักวิ่งครับนักวิ่ง วิ่งมาดักกัน นานๆจะเห็นครับวิ่งแบบไม่มีตู้ Power car ใช้พลังงานของตัวเองนะล้วนๆเลย แล้วก็ออกเดินทางจาก สถานีกรุงเทพหัวลำโพง เรียบร้อยแล้วครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน